เราก็จะมาดูกันว่าทำไมมือนี้ถึงเฮงขนาดนี้ถูกรางวัล2วันติดเลย สำหรับสิ่งที่เห็นในมือนี้นะครับก็ต้องมองมาที่พื้นฐานก่อนนะ เส้นพื้นฐานก็คือเขามีเส้นวาสนาที่ดีนะ แนวเส้นเนี่ย แนวเส้นเขาโอเคเลยนะ เห็นไหมครับ เส้นแน่นนะเส้นแน่นมีหลายเส้นแล้วก็มีเส้นอาทิตย์เส้นพุธเข้ามาสัมผัสแม้ว่าจะไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นัก ถ้าจะมองเรื่องของธุรกิจการงานก็จะมีปัญหาบ้าง ทีนี้พออายุช่วง36ปี สิ่งที่เกิดขึ้นนะ ก็คือ มีเส้นอาทิตย์เกิดขึ้น เนี่ยขึ้นเป็นตัว V เลยสีเหลืองๆตรงนี้ ช่วงอายุประมาณ36ปี เพราะฉะนั้นในช่วง36เนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสที่เขาจะมีโชคมีลาภ ถ้าเกิดทำงานก็จะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาติดต่อซื้อขายมีโอกาสที่จะค้าขายมีกำไรมาก ถ้าเกิดซื้อหวยรวยเบอร์อันนี้ ต้องยอมรับนะครับว่ามันมาจากเส้นพื้นฐานเขาด้วยนะ เนี่ยที่เขามีเส้นพื้นฐานที่ดีมาก่อนแล้วเนี่ย แล้วก็มีเส้นจังหวะเส้นอาทิตย์ขึ้นในช่วงนี้พอดีก็ส่งผลให้เขาอะ ดวงเฮงถูกรางวัลทั้งสองอันก็คือถูกรางวัลได้รถ1คันได้รางวัลเลขท้าย2ตัว2วันติด อันนี้ก็คือจุดที่เห็นนะครับว่า เนี่ยเขาดวงดี มีโชคก็เพราะเหตุเนี้ย ก็คือมาจากเส้นอาทิตย์